คุณจันจิลาพรันเคสหรือว่าคุณแนนครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนนี่เป็นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะครับ
ตอนรู้ตัวครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะ
อืม
รู้ได้ยังไงคะ
คือว่าตรวจประจำปีทุก ๆ ปีค่ะ
ค่ะ
ตรวจที่ตามโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วพอรู้ผลก็คือปี ห้าสิบ นะคะ เดือนพฤศจิกา อันนี้รู้ครั้งแรกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ก็ได้วางแผน อ่า ทำคีโมแล้วก็ทำการรักษา
ครับ
ตอนที่รู้ครั้งแรกเนี่ย หมอเขาคิดว่าเราอยู่ในขั้นที่ยังรักษาได้หรือว่าเป็นขั้นที่สามไปแล้ว
อืม
ครั้งแรกขั้นที่สองค่ะ
เอาไปขั้นที่สองก็
ค่ะ
อ๋อ
ยังพอที่จะรักษาได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
หมอเขาก็ได้วางแผนรักษา
ใช่ค่ะ
ตอนรักษาตอนนั้นเขารักษาด้วยวิธีการใดคะ
ก็มีฉายรังสี แล้วก็ให้คีโม แล้วก็
ค่ะ
ฝังแร่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ครบหมดเลย
ค่ะ
ตอนนั้นมีแววไหมคะว่าจะหาย
ใช่ค่ะ ก็มัน ก็เราคิดว่าต้องหายอะค่ะ เพราะเราทำ ทำตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็แนะนำทุกอย่าง
แล้วพอทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในแง่ของอาการที่หายหรือว่าสิ่งข้างเคียงที่มีขึ้น
อืม
คือว่าตอนที่ว่าทำครั้งแรกคือผลข้างเคียงก็น้อย
ครับ
ผมก็ร่วงน้อยไม่หมด ไม่หมดหัวนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นตอนที่ว่าคุณหมอเขาจะนัดให้ไปหาทุกๆสามเดือน เพื่อจะไปตรวจว่ามะเร็งกระจายอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ไปหาตามที่คุณหมอนัดทุกครั้ง
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าเมื่อปี ห้าสี่ เดือนธันวา มัน
ค่ะ
ครับ
มาปวดที่ตรงซี่โครงค่ะ ด้านซ้าย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นอะไร ยังไม่ต้องวางแผนรักษา แต่เราก็ได้ไป ไปตรวจทำ เอ็ม อาร์ ไอ
อ่าตรวจซ้ำอีกที่หนึ่ง
แถวรัชดาค่ะ
อ่าฮะ
ก็แปลว่าเราต้องการ second opinion ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงคะ เอ็ม อาร์ ไอ ผลออกมา
ก็ผลปรากฏว่ามันกระจายไปอยู่ตรงปอด แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อ๋อ อันนั้นคือหลังจากผ่านไปประมาณสองสามปี
สองสาม ปีใช่ค่ะ
แต่ไม่น่าไม่น่าเชื่อนะว่าหมอจะหาไม่เจออะ
โอ้ซึ่งตรวจก็ตรวจเป็นประจำสามเดือนสามเดือนสามเดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้อันตรายนะ คือถ้ามันมีในร่างกายแต่หมอหาไม่เจอเนี่ยอันตรายมาก
โอ้
ซึ่งตอนนั้นหมอยังไงก็ยืนยันว่ายังไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แต่ไปตรวจประจำอยู่แล้วแต่หมอก็
อ่าก็แสดงว่าไม่มีอะไรลุกลามก็ทำประจำ
ไม่มีค่ะ ใช
แต่ตัวคุณแนนเอ่งอ่ะรู้สึกว่าเจ็บ
ไป
รู้สึกว่าปวดค่ะ
ปวด
อ่า
ปวดค่ะ
เลย
ทีนี้พอรู้จาก
ใช่
เอ็ม ไอ แล้วดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็กลับไปเอา เอาที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไปให้คุณหมอ
อ่าฟิล์มอ่ะอ่าอ่า
อ่า
ที่เดิมดูนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นจะทำยังไงกับเราได้บ้าง
เอาผลไปให้ดูอ่า
อ่า
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปตรวจซ้ำที่ ที่เขาอีกหนึ่งที
ครับ
ก็ผลปร
ก็ดีนะสามรอบ
เออ
ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่าตรวจซ้ำแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ ตรงรัชดาตรวจ
ก็ควรแหละ
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าหมอที่แรกบอกไม่มี
อา
เอ็ม อาร์ ไอ บอกว่ามี ถ้าไปหาหมออีกทีแล้วหมอบอกว่าไม่มีนี่กุ้มใจตายเลยนะ
อา
เออแต่รอบนี้เขาก็เจอ
เออ
ค่ะ
เจออะไรบ้าง
ก็เจอตรงจุดตรงปอดนะคะ มันจะสามเซน
อืม
ค่ะ
จุดดำขนาดสามเซน
ใช่ค่ะสามเซนค่ะ
ที่ปอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาเจอตรงตรงซี่โครง คุณหมอเขาบอกว่าเป็นต่อมน้ำเหลือง
ที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองอีก
ต่อมน้ำเหลืองโตใช่ค่ะ
โอ
อืม
โตอีกป้ระมาณเจ็ดเม็ด
ทีนี้หมอเขาก็รู้ละว่าเราเป็นก็ต้องเตรียมรักษา
ใช่ค่ะ วางแผนรักษา
รอบหลังนี้เขาจะรักษาด้วยวิธีใดบ้างเพราะคราวที่แล้วบอกเอาหมดเลยทั้งแร่ทั้งคีโมทั้งอะไร
อ่า
อ่าเดือนกุมภาได้วางแผนรักษาคือให้ฉายรังสี สามสิบสาม ครั้ง
ค่ะ
เราฉายไม่ครบ เพราะทนไม่ไหว
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะ กุมภาปีห้าห้า
ต้องฉายสามสิบสามครั้ง
ใช่ค่ะ
ฮะวันละกี่ครั้ง
อ่าวันละครั้งค่ะแต่ค่ะ
วันละครั้ง
วันละครั้งก็จะแย่แล้วอาจารย์
วันละครั้งให้ครบ สามสิบสาม ครั้ง แต่เราฉายไม่ครบ
โอ้
ฉายแค่ สิบสี่ครั้ง
เห็นว่ารอบแรกหนูก็ไม่ครบไม่ใช่เหรอ
ไม่ครบค่ะ
มันเป็นยังไงหนูถึง
เออเออ ตอนฉายรังสีมัน
เออถาม
มันมัน
มันเป็นยังไงหนูถึงบอกหนูทนไม่ได้
คือว่าเวลาเข้าห้องฉายเนี่ย มันจะ คือเราต้องไปนอนให้เขาฉายรังสีใช่ไหมคะ คือพอเข้าไปปุ๊บออกมาเราจะอาเจียน
ฮะ
อืม
อาเจียนแล้วก็เราก็จะ คือรู้สึกว่าเวียนหัว
คลื่นไส
แล้วก็คือไม่สบายตัวแล้วจะไม่มีแรงอะค่ะ
้ อืม
แล้วตอนฉายล่ะฮะอาการตอนฉายเป็นยังไง
ตอนฉายไม่มีอาการอะไรค่ะคือว่ามันแค่
อ๋อมันจะเป็นอาการหลัง
คือนอนปกติ
มันแค่ร้อนๆวูบๆตรง ตรงบริเวณที่ฉายอะค่ะ
เท่านั้น
อือฮึ
ใช่ค่ะ
แต่ไอเวียนหัวนี่จะเกิดทีหลัง
ทีหลังค่ะทีหลังเวลาเรานั่งรถกลับบ้าน
อืม
ก็ไม่ทำแล้วก็บอกคุณหมอว่าขอเป็นคีโม
อ่า
อะ เลือกได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ทดลองคีโม
อ่าฮะ
ค่ะ ก็ผลสรุปว่าหมอวินิจฉัยว่าคีโมต้องหกครั้ง
อ่าฮะ
หกครั้งนี่หมายถึงว่าครั้งแรกคือให้สามวัน ให้ ให้สองวันสองคืน
อืม
แล้วก็กลับมาบ้าน มาหยุดสามอาทิตย์
มาพัก อ่าฮะ
แล้วก็ไปให้ใหม่ พอให้คีโมช่วงแรกอ่ะ พยาบาลจะนั่งอยู่ข้างๆเราเลย จะคอยเช็คว่าเราจะช็อกเมื่อไหร่ จะหมดลมเมื่อไหร่
ใช่
โอ๊ยตาย
อันตรายฮะอาจารย์
ฟังแล้ว
ใช่ค่ะ อันจะอันตรายมาก
คือมันจะทำให้ภูมิต้านทานนี่มันต่ำมาก
ใช่ค่ะ
อืม
อืม อืม
ใช่
แล้วจะเจ็บจะปวดไหม
มันตอน ตอนให้ยังไม่ปวดไม่เจ็บ คือว่ามันก็เหมือนว่ามีน้ำอะไรเข้าร่างกายเรา
เดินยาทีละนิด
แต่หลังจากนั้นที่ว่าคุณหมอให้เรากลับบ้านนะคะ
อืม
ไปนอนที่บ้านนั่นแหละ อาการเริ่มมาแล้ว
เป็นไงคะ
แพ้เลยสิ
ทานข้าวไม่ได้
อ่า
อาเจียน
ท้องผูก
ใช่ค่ะ
อ่า
ท้องเสียในเวลาเดียวกัน
อ่า
ว้าว
โดยที่ว่ามันมา
ติดติด ติดเชื้อง่าย
ใช่ค่ะ
อ่า
ตายแล้ว
แล้วก็ต้องคาดผ้าไว้ตลอดเวลาพอคนมาเยี่ยม
อืม
เราจะติดหวัดเขาจากเขาทันที
อุ้ย
ผิวหนังเป็นยังไงฮะ
เป็น ดำหมดเลยค่ะก้านหมดเลยค่ะ
อ่าเนี่ยแหละ ผมร่วงไหม
ไม่ หมดหัวเลยค่ะ อันนี้เพิ่งขึ้นใหม่ค่ะ
ทรมานน่ะ
เออเห็นไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คือถึงบอกว่าคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ย การที่มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ
แล้วตอนนั้นถามจริงหนูมีความหวังไหม
เออ
ก็เพื่อนมาเยี่ยมทุกคนก็ส่ายหัวทุกคน
แล้วหนูเองล่ะ
บอกว่าไม่รอดแน่
แล้วตัวหนูเองอ่ะ
ก็คิดว่าไม่รอดอะค่ะ ยังไงก็ไม่รอด
อืม
เพราะว่าถึงขนาดที่ว่าข้างบนชั้นสองขึ้นไม่ได้ต้องนอนที่พื้นชั้นล่าง
อืม
แล้วก็คลานเข้าห้องน้ำ
อืม
ไม่มีแรงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋
โอ้โฮ
ไม่มีแรงเลย
อ
แล้วก็ตัวเนี่ยจะผอมนะคะ ผอมแล้วก็ซีด แล้วก็
และมีอาการเจ็บปวดไหมเขาบอกมะเร็งมันเจ็บมันปวดไม่ใช่เหรอ
มัน ตอนที่ว่าก่อนที่จะให้คีโมอะค่ะ เจ็บปวดแน่นอน
เจ็บ
คือ
อืม
อืม
ว่าเจ็บตรงตอนที่บอกว่าเจ็บตรงซี่โครงตรงนี้
อืม
อืม
มันจะปวดแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แรงมาก
แล้วพอคีโมแล้วความปวดหายไป
ใช่ค่ะ
แต่ชีวิตหลังคีโมก็แย่มาก
แต่ แย่มากค่ะ
อ่า
อันนี้คือตั้งแต่เดือนกุมภาที่ให้มาใช่ไหมครับสิบสี่ครั้งการฉายรังสี
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเริ่มเริ่มให้ต้องเป็นมีนา เริ่มให้คีโม
อ่ามาเริ่มมีนา
ค่ะ
มีนาตอนให้คีโม
ใช่ค่ะ
ปีนี้
ปีนี้แหละค่ะ
แต่ให้เพียงแค่หกเข็ม
สามสิบสามครั้ง
ใช่ ไม่ให้หก
อ่ะ
ไม่ถึงหกเข็ม
ไม่ถึงหกเข็มค่ะ
เอาไม่ถึงหกเข็ม
ไม่ถึงหกเข็มด้วยหยุดเลย
ค่ะ หยุดตอนที่สามเข็มค่ะ
แล้วบอกหมอยังไงครับ
เพราะเราไม่ไหว ก็ไม่บอกคือไม่ไป คือ
อุ๊ย
พอสามีไปต่างประเทศปุ๊บเราก็หยุดเลย แล้วก็บอก คือว่าสามีเนี่ยจะให้ไปเอาคีโมตลอด เขาจะไม่เข้าใจเราว่าเราจะทนได้ไม่ได้
อืม อ่ะเขาไม่ได้เจ็บกับเรานี่
เอาคนเป็นมะเร็งคนเป็นมะเร็งอย่างนี้ทุกคนจะจะตัดใจเลยทุกคนจะบอกเลยบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บฉันทรมานแค่ไหนเว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> อ่า
ลาที่ให้คีโมผมเคยได้ยินมาคนพูด
ก็เลย ตัดใจไม่ไปนะคะ ครั้งที่สาม เพราะว่าถึงวันครบกำหนดแล้ว คือวันที่ อ่า ยี่ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมต้องไปให้ ครั้งที่
ไม่ไปเลย
ครั้งที่สี่
นี่ถือว่า
คือไม่ให้เลยค่ะไม่เอา
นี่ถือว่า ตัดสินใจลาตายเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่เป็นพี่ถ้าฟังเขาพูดนะ
ใช่
ถ้าพี่เป็นพี่ก็คงอย่างนั้นเหมือนกัน
นี่คือคนเป็นมะเร็งจะมีอาการอย่างนี้ครับอาจารย์
คือไม่คีโมไม่อะไรแล้วก็คืออยู่มันไปงั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเท่าที่อยู่ได้
อืม
แต่ก็นอนซมค่ะ นอนซมอยู่บ้าน ก็นานๆจะออกไปเดินเล่นภายในหมู่บ้าน
แล้วเจอบิมได้ไงล่ะ
ก็มีคุณลุงค่ะ คุณลุงที่อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านแนะนำค่ะ พอดีไปเจอเดินเที่ยว เดินในหมู่บ้านพาลูกเล็กๆไปเที่ยวค่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วคุณลุงเขาแนะนำ เขาก็บอก
คือคุณลุงก็คงทราบ
คุณลุงเขารู้เหรอว่าเขาเป็นมะเร็ง
เราบอกเขา
อ๋อ
เราบอกเขาว่า
อืม
เออ เราเป็นมะเร็งนะ เขาถามว่าทำไมผม เขาก็เห็นผมอะค่ะ คนในหมู่บ้านจะเห็นเราไม่มีผมอะค่ะ
อ่า อืม
ก็คุยให้เขาฟัง
อืม
เขาก็แนะนำ ให้ทานบิมอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเชื่อทันทีไหมหรือว่าตรองอยู่นาน
ไม่ค่ะ คือว่าเป็นคนที่ว่า ไปทานอะไรก็ไป
เพราะฉะนั้นเวลาใครบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อนละ
เชื่อค่ะ
อืม
มีความหวังแค่ไหน
เชื่อ อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะล่ะ นี้พอได้แล้วตอนนั้นเนี่ยรับประทานอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เออ
ก็รับประทานแบบซองนะคะ
อืม
เราก็คุณลุงพามาที่นี่เลย เราก็มา
ครับ
ตามลุงมา
อืม อืม
ก็ซื้อแบบซองไปสองแพ็คอะค่ะ ชนิด
ค่ะ
คือน้ำอะนะน้ำน้ำมังคุดอะฮะ
ยี่สิบสี่ซองค่ะ ค่ะตอนเช้าก็หนึ่งซอง
อะฮะ
ค่ะ
ทานหนึ่งซองเลย
ก่อนอาหารใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า กลางวันสะ อ่า สาม เม็ดค่ะ
กลางวัน
ก่อนอาหารสามเม็ด
ก่อนอาหารสามเม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็ตอนเย็น
ก่อนนอนอีก
ค่ะ แล้วก็ก่อนนอน ก่อนอ่าค่ะ
สามเม็ดอีก
ใช่ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆเช้าหนึ่งซอง
เก้าเม็ดต่อวัน
ค่ะ
กลางวันสามเม็ด ตอนเย็นสามเม็ด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่ามันมีอะไรในร่างกาย เพราะว่าตอนนี้หยุดทั้งคีโม
หยุดทุกอย่างค่ะ
หยุดทุกอย่างหมดแล้ว
จะหยุดค่ะ ใช่
มียาอย่างอื่นไหม
แต่ไม่หยุดบิม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่หยุดบิม
แต่ไม่บิไม่หยุดบิมอ่ะ
ใช่ค่ะไม่หยุดค่ะ
ก็คือหนึ่งซอง สามกับสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่านไปเท่าไหร่จนรู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกว่า สาม อาทิตย์
อืม
สามอาทิตย์
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็รู้สึกว่าจากการที่ หนึ่ง ขับรถไม่ได้เราต้องมีคนขับรถให้
อืม อ่าฮะ
จ้างคนขับรถ ตอนนี้ขับรถเองได้
โอ้
เดินได้แล้วใช่ไหม
<chuckles> ขับ
สามอาทิตย์
<laughs> จากคลานเข้าห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยเดินได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ สาม อาทิตย์
อ่ะเริ่ม เริ่ม เริ่มอยากทำอะไรที่ตัวเองทำก็ทำได้
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือคำว่าคุณภาพชีวิต
มันจะกลับมาละ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
คือเดินเข้าห้องน้ำได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้ขับรถเองได้
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
อะไรที่มันทุกข์ทรมานก็หายไป
ผิวพรรณหน้าผมเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็ผิวพรรณก็กลับมาดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะ
ผมก็
เรื่องความสวยยังไง
ใช่
ฉันป่วยยังไงฉันก็ต้องขอสวยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม ก็คือผิวพรรณ
นี่
ใช่ค่ะ
ตอนพี่จะบอกอะไรให้เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็กินชนิดที่เบาหวานใช่ไหมคะ
กลับมา ครับ
กลางคืนสองตอนเช้าสองนะคะแล้วก็บังเอิญตอนระยะหลังเนี่ยพี่มีปัญหาต่อมลูกหมากโต
อืม ครับ
ก็มันก็เลยสมทบมาทำให้การเข้าห้องน้ำพี่เนี่ยมันบ่อยขึ้น
บ่อยอืม
เพราะว่าต่อมลูกหมากโตมันจะไม่หมดกระเพาะ
อะฮะ
พี่ก็เลยมาเพิ่มเป็นสี่สี่
อืม
นะคะเช้าสี่คืนสี่ตอนนี้พี่ลูบผิวพี่พี่ตกใจอ่ะ
ใช่ไหม
มันเนียนมากเลย
เออเหมือนกันไหมครับของคุณแนน
ว่ามา
ค่ะ
เหมือนกันไหม?
หนูว่ามาจริงๆ
ใช่ค่ะ ผิวพรรณดีขึ้น หน้าก็สดใสกว่าเดิมค่ะ
แล้วผมเผ้า
จาก ผมก็ดีค่ะ มันก็ขึ้น แล้วก็มันก็ดกก็ดำอะค่ะ
อันนี้คือ คือจากกี่เดือนผ่านไปครับ จากเส้นผมที่ขึ้นมา
ก็ อ่า
มิถุ
ก็คือมี
ประมาณ
นา
เอาเอาว่าสักกรกฎา
ค่ะ กรกฎาค่ะ
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาห้าเดือน
กรกฎา
ห้า เดือน กลับมาอยู่ในสุขภาพที่ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นกันพร้อม ๆ กันตรงนี้เนี่ย โดยที่บอกได้เลยนะว่านี่ไม่ใช่มายานะ
ไม่คือทันทีที่เจอกันเนี่ยอาจารย์พิเชษถามพี่ว่าเชื่อไหมว่าคนนี้เป็นมะเร็งพี่บอกไม่เชื่อ
นี่ของจริงนะ ดูไม่ออกเลยอะ
อือฮึ
คือสดใสไง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
เห็นบอกว่าสดใสจนกระทั่งมีคนทัก
ใช่ค่ะ ใช่
ไปทำหน้าทำตาอะไรมาใช่ไหม?
ใช่ ใช่ค่ะ เขาถามว่าไปทำหน้ามาเหรอ บอกไม่ใช่ ก็ทานเนี่ย ทาน บิม ตัวเนี้ยค่ะ
บอกฉันป่วยจะแย่อยู่แล้วนี่ จะให้ฉันไปทำหน้าทำไม
ใช่ ไม่ <chuckles>
จริงๆนะอาจารย์พิเชษไม่เคยบอกพี่เรื่องผิวพี่ก็เลยสองสองอยู่เนี่ยพอตอนนี้พี่สี่
อ๋อ ถ้ารู้ตั้งนานจะกินตั้งนานแล้วใช่ไหม
โอ้ วันนี้มาพี่สี่สี่พี่ลูกผิวพี่พี่ตกใจจริงๆนะ
เอ
ผิวจะ
อ
แล้วตอนนี้นะพี่เจอใครพี่ให้เขาลูบแขนดี
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกัน
มันมันมันจะชุ่มตลอดเวลาค่ะ
หนูว่าไหมว่าผิวดีขึ้นนะ
ใช่ค่ะ มันจะชุ่ม
มันเหมือนเหมือนผิวเราเนี่ยเหมือนมันเป็นผิวที่ได้น้ำที่
ค่ะ
อืม
เปล่งปลั่งแล้วก็เวลาลูบไปเนี่ยนะต้น ถ้าเราไม่พูดถึงความแข็งนะ
ครับ
มันจะเหมือนไม้กระดานที่ทาเชลแลกเลย
คือมันเรียบเนียนเออ
จริงๆมันลื่นมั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 นลื่นมากเลย
อ้าวแล้วในแง่ของสุขภาพได้กลับไปตรวจไปหาหมอหรือว่าไปดูซิว่าไอ้โรคมะเร็งที่มันอยู่กับเราเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ตรวจค่ะ คือมีนัด
เอาความสบายใจ
คือ คือมีนัดตรวจมกราค่ะ เราต้อง
อืม
มกราก็คือปีหน้า
ไปตามนัดค่ะค่ะ มกราวันที่ สิบห้าคือ
อันนี้คือหมอเดิมไหมฮะ
หมอเดิมค่ะ
ไม่กลัวคุณหมอว่าเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เพราะหนีทั้งคีโมหนี
นี่นี่
เราไม่กลัว
ทั้งฉายแสง
นี่นี่ ส่วนใหญ่
ค่ะ
เท่าที่พี่เจอมา
อ่าฮะ
หมอมักจะเซอร์ไพรส์เคยดูสิ
ใช่ค่ะ
อ่าเคยดูนะหมอจะบอกไปทำอะไรมา
<chuckles>
แต่ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่ค่ะ ไม่มีอาการนั้นอีกเลย
เอางี้เดี๋ยวผมทวนอาการที่เคยบอกว่าท้องผูกท้องเสียบ่อย
ใช่ค่ะ
อาเจียน
ๆยังเป็นไหม
อาเจียน ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่เป็นเลย
หมดแรง
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เห็นไหมหมด
ก็คือมีเรี่ยวมีแรง
ใช่ค่ะ
อยากทำอะไรก็ได้ทำ
ใช่ค่ะ
อยากทานอะไรก็ได้ทาน
แล้วนี้
ใช่ค่ะ
สามีรู้ยังสามี
รู้ค่ะ อยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
ไม่แล้วเขาว่าไงตอนที่เราดื้ออ่ะ
เออ
เขาก็ทราบว่าทานบิมอะค่ะ
ไม่ตอนที่ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเราดื้อไม่ไปหาหมออ่ะ
ตอนแรกเขายังไม่ทราบ พอ พอครั้งที่หลังเขากลับมาถามว่า "ครบหรือยังคีโม?" เราก็บอกว่า "ครบแล้ว
หลอก
อ๋อ
" คือยังหลอกเขา
เขาอีก
หลอกก็อีก
ต่อตอนหลังพอเขารู้ว่าทาน
เป็น
บิม ตัวนี้แล้วก็บอกว่า เราไม่ได้ไป สาม ครั้งหลังนะ เขาก็ไม่โกรธค่ะ
อ๋อเพราะเห็นเราดีแล้วนี่เนาะแต่ถ้าเกิด
ค่ะใช่ค่ะใช่
นี่คือ
เราอาการแย่คงจะต่อว่าเนาะว่าทำไมไม่ทำตามหมอสั่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือห้าเดือนที่ผ่านมาก็คือน้ำมังคุดหนึ่งซอง
ใช่ค่ะ
กลางวันสามกลางคืนสามแค่นี้มาโดย
ใช่ค่ะ
เย็นด้วย
ตลอด
ชเย็นด้วยค่ะ
เย็นด้วยเขาเก้า
มีเย็นด้วย
อ๋อวันละเก้าเม็ด
เย็นด้วยค่ะ ต้องเย็นด้วย
เช้ากลางวันเอ่อกลางวันเย็น
ค่ะ
แล้วก็ก่อน
ก่อน
ก่อน
นอน
นอน
นอนค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ห้าเดือนผ่านมาเป็นอย่างนี้
ก็อย่างงี้ทุกวันค่ะ
ไม่เหมือนคนที่เคยเป็นมะเร็ง
เออ เคยเจอคุณหมอระหว่างนี้ไหมแบบว่าทักทายกันแบบว่า
ไม่ไม่ ยังไม่ไปค่ะ คือไปก็คือวันที่ สิบห้า มกรา
ตามที่หมอนัด
ตามที่หมอนัด เราจะไปตามหมอนัด
ไม่สนใจเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ตอนเขาจะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆให้หมอเซอร์ไพรส์เยอะๆ
<chuckles> ค่ะ
เออคือวันนี้เราเราอาจจะบอกได้ว่ามะเร็งไม่รู้อยู่ไหนแล้วผมไม่สนใจแต่ว่าคุณภาพชีวิตของคุณแนนเนี่ยเหมือนกลับมาปกติเลยนะ
<laughs> นี่
ใช่ค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะ
ตอนพี่ทายไว้ก่อนนะพอเขาเดินเข้าไปเนี่ยหมอเห็นหน้าตาและเห็นผมเนี่ยหมอจะไม่เชื่อว่าเป็นคนเดิมมา
ใช่
และเห็นท่าทางเดินเป็นกระฉับกระเฉงไม่มีความอ่อนแอหมอก็จะไม่เชื่ออีกเหมือนกัน
เออ
หมออาจจะบอกว่าเนี่ยนะเป็นมุนินก็ได้
เป็นเพราะคี
<laughs> ไม่ใช่แหมติดฝาแฝดใช่ไหมเนี่ย
มุตาหาย ไม่มุตาหายไปแล้วนี่
<laughs>
นี่เป็นมุนินก็ได้
ได้ได้โทรคุยกับคุณหมอไหมฮะ
ม คุณหมอโทรมาค่ะ โทรมาบอกว่า เหลือคีโมอีก สาม ครั้งให้กลับไปรับ เราก็บอกว่า คงไม่ไปอะค่ะ เพราะว่าไม่ไหว
ไม่ได้บอกว่าดีขึ้นใช่ไหมบอกแค่ไม่ไหว
ไม่บอกค่ะ ไม่ ไม่อยากบอกอะไรทั้งสิ้นใช่
เอาไว้เอาไว้ที่สิบห้าก็ดูเองแล้วกัน
ไม่แต่ผมว่าหมออาจจะสันนิษฐานไปแล้วนะว่าคุณคุณแนนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่หรอกเขาโทรมาเขาเจอ
<chuckles>
เขาเพียงแต่เขาคิดว่าปลง
โทรมาเจอค่ะเจอค่ะ
ปลงและพร้อมจะตาย
ค่ะ
อื
เขาคงคิดอย่างนี้มากกว่าแค่แค่ก่อนทนคีโมไม่ได้แล้วไงใช่ไหม
ม อืมๆ อืม
ใช่ค่ะ ทนไม่ไหวเลยค่ะ
ก็เหมือนจริงๆที่เมื่อกี้ต้นพูดอะว่าตอนที่คุณแนนไม่ไปเนี่ยมันก็เหมือนคนลาตายอะนะบอกโอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เคตายก็ตายฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวไม่สู้กับมันละอะไรอย่างเงี้ย
อืม บอกคนรอบข้างว่ายังไงครับเวลาที่เขาเห็นเราเห็นพฤติกรรมของเราภายนอกเป็นแบบนี้เหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อน
ก็คนรอบข้างจะถามอะค่ะ
อืมๆ
จะถามทุกครั้งเลยว่า "ยังไปเอาคีโมอยู่ไหมไปทำอะไรมา?"เราก็บอกว่า
อา เออ
"เราไม่ได้ไปทำอะไร เราทาน บิม ค่ะ
บอกเขาด้วยใช่ไหมคะ
ตอบอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะตอบค่ะ
เขาถามรายละเอียดกันไหม
เขาก็ถามค่ะ บางคนก็มา บางคนก็ไม่ได้มา แต่เขาก็ถามอะค่ะ
อืม
ถามทุกคน
แต่จริงๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆเราเป็น living proof อะนะคือเราเป็นข้อพิสูจน์ที่ยังมีชีวิตให้เห็นชัดเจนอะว่าเราทำอะไรไป
อืม ครับ เชื่อมั่นไหมว่าหลังจากนี้แล้วฉันจะไม่คีโมฉันจะไม่ฉายแสงฉันจะอยู่ได้ด้วยบิม
ค่ะ คิดว่าเชื่อมั่น เพราะว่ายังไงก็ไม่ไปรับคีโมอีกแล้ว
ผ่านมาแล้วนะ
ก็จะต้องทาน บิม ตลอดไปอะค่ะ เพราะว่าไม่มีตัวอื่นที่เรา
อืม
จะเป็นที่ยึดของเรานอกจากบิม
นี่ เราทำรายการมานานๆนี่นะ
เออ ครับ
ไม่รู้ว่าบิมครบรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ จริงๆพี่จะยุให้อาจารย์พิเชษทำชมรมคนรักบิม
<chuckles> ทำเรื่อง อ้าวนี่เขามีเออ
อ่ะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่า บางคนนะหายหืดหอบ
ใช่
บางคนไขข้อหาย
อืม
บางคนหายเกิดนะคะบางคนเนี่ยมะเร็งจะหายไม่หายไม่รู้แต่คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะบางคนเบาหวานไอ้เรื่องลุกขึ้นฉี่ตอนกลางคืนไม่มีแล้วอะไร
ใช่ อืม ครับ
พี่ว่าคนพวกนี้เขาต้องรักบิมมากๆมันต้องมีชมรมแล้วก็ฉลองกันให้ยิ่งใหญ่แบบชนิดที่เป็นข่าวล่ำเลยว่านี่คือคนที่ชีวิตดีขึ้นเพราะบิมมารวมตัวกัน
อืมอืม นะ เออ
จะมาไหมถ้าจัด
มาค่ะ
อ่าโอเค
มาแน่นอนค่ะ
พี่ได้สมาชิก
คือทุกวันนี้นี่สามารถอธิบายได้หมดเลยว่าบิมเข้าไปช่วยทำอะไรยังไงในร่างกายของเรา
ค่ะ ก็ตอบได้ค่ะ เพราะเราทาน เราทานอยู่ทุกวัน
อื
เรารู้ว่าทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงวันนี้เช้า
มๆ คือประจักษ์พยานก็คือตัวเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะ
คือพี่ว่าสินค้าหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
บางทีพวกนักวิชาการรุ่นเดิมๆเนี่ย ถ้าสมัยเขาเรียนมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เวลาเราพูดเนี่ยเขาจะไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าไม่รู้สิตำราที่ฉันเรียนมาในพศนั้นพศนี้ไม่เห็นมีสิ่งเหล่านี้
อือๆๆ
พี่ว่าไม่มีใครบอกได้ดีที่สุดเท่ากับผู้ที่มีประสบการณ์กับสินค้าต้นว่ามา
อืม อืม
ไอ้อย่างพี่เองเนี่ย ที่บ้านเรามีกันสองคน
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยไซนัสพี่เนี่ยเบาหวาน
ครับ อะฮะ
นะครับปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่ฉีดจมูกในบ้านพี่ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องแล้วอา
ไม่มีเลยไม่ต้องซื้ออีกแล้วอันนี้เราเรารู้ประจักษ์ในตัวเราคือใครจะบอกเป็นไม่ได้ยังไงอะไรต่างๆไม่รู้เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันไม่ซื้อแล้ว
ไม่ลองไม่รู้อาแต่ว่าตอนแรกเลยที่คุณลุงท่านนั้นเนี่ยมา
เออ
ค่ะ
อธิบายให้กับคุณแนนฟัง
ค่ะ
คุณแนนสงสัยไหมคุณแนนเคลือบแคลงไหม แล้วคิดอะไรกับมัน
ไม่ค่ะ คือว่าคุณลุงเขามาบอกว่า คือมี อ่า บิม บิมเนี่ยที่จะช่วยตรงนี้ได้ ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวอะค่ะ
อืม
เราก็เลยว่า
อืม
อืม ลองไปดู ก็อย่างเช่นคุณลุงบอกกันตอนเย็นนะคะ
ครับ
เช้าอีกวันก็มาเลย
คือแต่ตอนนั้นก็คือเอาง่าย ๆ ผมเชื่อว่าผ่านหลาย ๆ ศาสตร์มาหมดแล้ว
โอ้ยพี่ว่าจะเกิดพาใครพาไปรดน้ำมนต์ก็ไปเนี่ยเชื่อเถอะ
ใช่ค่ะ ผ่าน
ผ่านมาแล้ว ผมเชื่อ
สมุนไพรอะค่ะทุก
ได้ไงใช่ไหม
ทุกที่
ทุกตัว ทุก
ทุกตัวที่ใครบอกว่าดีไปหมด
ต่อให้ต้มแปดชั่วโมงเคี่ยวจนเหลือน้ำครึ่งแก้วก็จะทำ
ใช่ค่ะ
ก็เอา <laughs>
ไปแล้วไปแล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่มีแรง
อ่าคือถ้าเรา
ใช่
อืม
ไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่หายเราก็หยุด
ใช
อะฮะ
แต่ถ้าเกิด่มันดีขึ้นเราก็ต่อเนื่อง
แล้วพอมันดีขึ้นทำไมไม่สงสัยอีกเหรอ?
ก็
เออ ผมว่ามันน่าจะสงสัยอีกเหมือนกันนะ
สงสัยอะไร
อ้าว ทำไมมันดีขึ้นน่ะ
อุ้ย เขามาฟังจากพิเชษนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขากินโดยไม่ฟังเขาฟังก่อนนี่แหละตามหลักพุทธศาสนาอย่าเชื่อโดยไม่พิจารณา
<laughs> เออ คือ นะ
เออใช่ไหมล่ะ
ก็วันแรกมาฟังค่ะ มานั่งฟัง
อืม
ลุง คุณลุงพามาก็มานั่งฟัง ก็คือไม่มีเวลาต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยแต่ก็มานั่งฟังประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ชั่วโมงก็ออกเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ซื้อกลับบ้าน ซื้อวันแรกก็สองกล่อง
อือฮึ
กล่องเลยแบบน้ำแล้วก็แบบขวดอีกหกขวด
ครับ อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ไปเริ่มทานเลย ไปถึงบ้านปุ๊บเริ่มทานเลย
อืม
ต้นคือเราฟังอาจารย์พิเชษเนี่ยนะ
ครับ
มันต่างกันกับตอนที่พี่ไปทัวร์เมืองจีนแล้วก็ไกด์พาไปร้านยาจีนนะนะแล้วก็เสร็จแล้วเอาแผ่นกระดาษไว้แผ่นหนึ่งนะนะอุ้ยรอยโรคเนี่ยนะมัน
อันนั้นน่ะโฆษณาชวนเชื่อจริงๆครับ
เม็ดเดียว เออ แต่อาจารย์พิเชษเนี่ยสามารถจะเล่าได้ว่ามันมีสารอะไรอยู่ตรงไหนและร่างกายเรามันเป็นอันนั้นเพราะสารอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไอสารนี้มันไปทำอะไรกัน
อืม
มันมีมันเหมือนคล้ายๆมันเป็นเชิงประจักษ์อ่ะ
ครับ
มันเป็นเชิงประจักษ์มันทำให้เราเข้าใจ
อืม
อ่า
แล้วถ้าเกิดไม่แน่ใจนะครับ ทุก ๆ วันอาทิตย์ที่เนี่ย เขาก็จะมีการที่จะบรรยายแล้วก็สัมมนากันเรื่องนี้ทุก ๆ วันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ ที่อาคาร อาร์ เอส Tower ชั้น แปด เหมือน ๆ กับที่คุณแนนเคยมารับฟังนี่แหละว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่ามันช่วยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ถ้าไม่แน่ใจหรือว่าสงสัยเก็บคำถามของท่านแล้วก็มาถามที่นี่ได้
คุณแนนขา
ค่ะ
มีคนเป็นมะเร็งกำลังนั่งดูเราอยู่เยอะ
ค่ะ
คุณแนนช่วยพูดกับเขาหน่อยได้ไหมครับเผื่อเขาจะได้มีขวัญและกำลังใจมากขึ้นที่เขากำลังเจ็บปวดกับคีโมงคีโมอะไรก็แล้วแต่
อืม อย่าเพิ่งลาตายอย่างคุณแนนนะ
<laughs>
ฝากถึงทุกคนที่เป็นมะเร็งนะคะ ถ้ายังไงก็ลองทดลองทานบิมตัวนี้ดูนะคะ มั่นใจว่าทุกคนที่ทานบิมอะค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นแล้วก็ สร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีมากค่ะคือเราจะมีมีแรงนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับอ่า
เชิญนะคะ
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้ประจักษ์พยานนะครับ
<laughs>
ที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ และการเพิ่มคุณภาพชีวิตจากโรคมะเร็งโดยคุณแนนนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ